สำหรับใครที่อยู่ในวัยเรียนและวัยทำงานนะครับอาจจะรู้สึกว่าตัวเองเก็บเงินไม่ค่อยได้เก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับพอมาดูสิ้นเดือนแล้วเนี่ยก็เหมือนจะสิ้นใจทุกทีเลยใช่ไหมครับแต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าในวิดีโอนี้เนี่ยจะพาทุกคนมาลองใช้เทมเพลตใน Notion นะครับที่เป็นเทมเพลตที่จะช่วยให้เราบริหารจัดการการเงินได้ดีมากขึ้นนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะใช้งานเทมเพลตตัวนี้ได้ยังไงบ้างนะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้วิธีในการใช้งาน Template Budget Tracker เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ มาบริหารในส่วนของบัญชีรายรับรายจ่ายของเรากันดีกว่านะฮะ ซึ่งในเวอร์ชันนี้นะครับ ก็จะมีฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมาจากเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ ก็คือในส่วนของ Wallet นะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มกระเป๋าตังค์ได้นะฮะ เราอยากจะมีกี่ใบก็สามารถที่จะเพิ่มลงไปได้เลย ในส่วนของการคำนวณต่างๆนะครับ ก็สามารถคำนวณรายรับรายจ่ายของเรา แล้วก็ออกมาเป็น balance ได้นะครับ ว่าในเดือนนั้นเนี่ยเราใช้เงินยังไงบ้างนั่นเอง และสุดท้ายก็คือในส่วนของการรายงานนะครับว่าเราใช้เงินไปกับอะไรตลอดเวลาที่ผ่านมา หรือว่าตลอดเดือนที่ผ่านมา เราใช้เงินไปกับอะไรบ้าง ก็สามารถที่จะมาเช็คได้เลยตรงนี้ครับ ซึ่งในเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ เราก็จะทำได้แค่การเพิ่ม category เข้าไปในรายรับรายจ่ายของเรานะครับ ว่าเราซื้ออะไรเราจ่ายอะไรไปบ้างนั่นเองนะฮะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีในเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ ซึ่งจะเป็นเวอร์ชันฟรีนะครับ ก็สามารถที่จะไปลองดาวน์โหลดมาใช้งานได้เลยอยู่ตรงด้านบนนี้นะฮะ ส่วนถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะใช้งานเต็ม max นะครับ เต็มรูปแบบเนี่ยก็สามารถที่จะลงไปที่ใต้ด้านล่าง description แล้วก็สั่งซื้อ template Budget Tracker เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ได้เลยนะฮะ โอเค เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะใช้งาน template ในเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นี้ได้ยังไงบ้างนะครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับ ก็ให้เราเนี่ยมาที่ในส่วนของ wallet นะครับ เวลาเราจะเพิ่มกระเป๋าตังเข้าไปในเทมเพลตเนี่ย เราก็สามารถที่จะมาคลิกตรงนี้ได้เลย ก็คือในส่วนของ new wallet นั่นเอง หรือใครจะมาคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ การเพิ่มกระเป๋าตังก็มาคลิกได้เลยนะฮะ หลังจากที่เราคลิกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นกระเป๋าตังค์ใหม่ของเราขึ้นมาตรงนี้ครับ ทางด้านขวามือเนาะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อกระเป๋าตังค์ของเราได้เลยเนาะ สมมติว่าเราเปลี่ยนเป็น my wallet ละกันนะครับ โอเค เมื่อเราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราเนี่ยเลื่อนลงมาทางด้านล่างได้เลยนะครับ เราก็จะเจอในส่วนของรายรับ แล้วก็รายจ่ายนั่นเองนะครับ สมมุติว่าวันนี้เนี่ยเราได้เงินเดือนมานะครับ เราก็มาบันทึกในส่วนของรายรับนั่นเองนะฮะ ก็มาคลิกที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะมาคลิกในส่วนตรงนี้ก็ได้นะครับ จะเป็นปุ่มในส่วนของการบันทึกรายรับนั่นเอง เดี๋ยวขอลบตรงนี้ก่อนละกันนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมาคลิกในส่วนของปุ่มตรงนี้นะครับในการบันทึกรายรับ อ่า เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาที่หน้านี้เนาะ ก็ให้เราบันทึกไปเลยนะครับว่าเป็นเงินเดือนนะฮะ อ่า หลังจากที่พิมพ์เรียบร้อยนะครับ เราก็มาใส่จำนวนเงินนะครับว่าเราได้เงินเดือนเดือนนี้เท่าไหร่นั่นเอง สมมุติว่าเราได้เงินเดือน สามหมื่น บาท ก็ใส่ไป สามหมื่น บาทนะครับ แล้วก็มาเลือก category นะฮะว่าเราได้เงินจากอะไรนะครับ เป็นรายรับจากเงินเดือนนะฮะ เราก็เลือกเป็นเงินเดือน อ่าหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าเรามีโน้ตเราก็ใส่โน้ตเข้าไปได้ หรือว่าถ้าเกิดว่าเรามีสลิปเงินเดือนต่างๆ ก็สามารถที่จะมาเพิ่มในส่วนของ receipt ตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าต่อไปนะครับก็ จะมาดูกันในส่วนของ รายจ่ายบ้างนะครับ เมื่อเราเพิ่มรายรับเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายจ่ายนะฮะว่าจะเป็นยังไงบ้าง ก็จะเหมือนกันเลยนะครับ ก็ให้เราเนี่ยกดที่บันทึกรายจ่ายนะครับ ว่าเราจ่ายเงินไปกับอะไร สมมุติว่าตอนนี้เนี่ยเราไปกินข้าวใช่ไหม ก็เป็นบุฟเฟ่ละกันบุฟเฟ่นะฮะ บุฟเฟ่ ก็พิมพ์บุฟเฟ่ไปใช่ไหมครับ แล้วก็สมมติว่ามันหัวอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ อ่า เสร็จปุ๊บนะครับ ก็ให้เรามาเลือกที่ category นะครับ ว่าเราใช้เงินไปกับอะไรนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของค่าอาหารนะครับ อ่า ก็จะมาคลิกที่ค่าอาหารเลย และเหมือนเดิมเลย ถ้าเกิดว่าใครมีโน้ตก็สามารถมาใส่โน้ตตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ใครที่มีใบเสร็จต่างๆเนาะ ก็สามารถที่จะเอามาใส่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็เลือกไฟล์แล้วก็เอามาวางได้เลยนะฮะ โอเค ทีนี้นะครับ เมื่อเราใส่ข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากลับมาดูที่ด้านหน้าเนาะ ด้านหน้านะครับ เราจะเห็นในส่วนของ wallet ของเรานะครับ ที่เราตั้งชื่อเป็น my wallet ใช่ไหมครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็จะเห็นในส่วนของ income นะครับ ที่เราเนี่ยได้มาเนาะ ก็จะเป็นรายรับนะครับ ว่าเราได้เงินเดือนมา สามหมื่น ใช่ไหมครับ แล้วเราตอนนี้จ่ายไปอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า ใช่ไหม เพราะฉะนั้นในเดือนตุลาก็คือเดือนที่เราอยู่ตอนนี้เนี่ย เราก็จะเหลือเงินอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหนึ่ง บาทนั่นเองนะครับ และ balance ทั้งหมดของกระเป๋าตังค์นี้นะครับ รวมทุกเดือนเนาะ ก็จะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยหนึ่ง บาทเหมือนกันนั่นเองนะฮะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองเพิ่มรายจ่ายอีกสักนิดหนึ่งละกันนะครับ ก็ให้เราเข้ามาที่เดิมเลย แล้วก็คลิกที่บันทึกรายจ่ายนะครับ หลังจากนั้นก็เริ่มบันทึกเลยนะฮะ สมมติว่าเป็นค่าโทรศัพท์ละกันนะครับ ค่าอินเทอร์เน็ตนะฮะ อ่า เป็นค่าอินเทอร์เน็ตใช่ไหม จะอยู่ที่ อ่า ห้าร้อย นะครับ ห้าร้อย บาท ก็ใส่ไป ห้าร้อย นะครับ แล้วก็เลือกในส่วนของ category ครับว่าเป็นค่าอะไร อันนี้ก็จะเลือกเป็นส่วนของบิลแล้วก็สาธารณูปโภคนะครับ อ่า เรียบร้อยแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามีโน้ตก็ใส่โน้ต ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ในส่วนของ receipt ก็เหมือนกัน แล้วก็เพียงแค่นี้นะครับ เราก็จะสามารถเพิ่มในส่วนของรายจ่ายไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้นี่ฮะ ก็จะเห็นว่ารายจ่ายของเราเนี่ยก็จะเพิ่มมาเป็น เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วนั่นเองนะครับ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะมาเพิ่มในส่วนของรายรับรายจ่ายทางด้านหน้านี้เลยก็ได้นะฮะ ก็จะมีปุ่มในส่วนของ add income แล้วก็ add expense ให้เพิ่มอยู่นะฮะ สมมุติว่าเราคลิกที่ add income เข้าไปเนี่ย เราก็จะสามารถเพิ่มได้เลยนะว่า income ตัวเนี้ยมันคืออะไร สมมติว่าเราได้ของขวัญมาแล้วกันนะฮะ เป็นเงินสดเนาะ ของขวัญเงินสดนะฮะ ของขวัญ เสร็จปุ๊บก็มาใส่จำนวนเงินนะฮะว่าเราได้เท่าไหร่เนาะก็เป็น สามร้อย บาทละกัน ทีนี้มาเลือก wallet นะครับว่าเราจะเพิ่มในส่วนของรายรับตัวนี้ไปที่ wallet ไหนนะครับก็คลิกเลยนะฮะว่าเราจะเพิ่มไปที่ my wallet นั่นเองนะครับ แล้วก็มาเลือกในส่วนของ category นะฮะว่ามันคืออะไร อันนี้มันก็คือของขวัญนั่นเองนะครับ เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะสามารถที่จะเพิ่มในส่วนของของขวัญเนี่ยเข้าไปในส่วนของ my wallet ได้แล้วนั่นเอง ทีนี้นะครับทุกคนก็จะสังเกตเห็นในส่วนของ income ตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีเพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็คืออยู่ที่ สามหมื่นสามร้อย บาทที่เราเพิ่มเข้าไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะฮะแล้วตอนนี้เนี่ยมันก็จะปรับ balance ทุกอย่างแล้วก็ในส่วนของเดือนนี้ให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยต้องการจะเพิ่มกระเป๋าตังค์ที่สองเนี่ยเราก็สามารถที่จะมาคลิกตรง new wallet ได้เลยนะฮะก็มาเพิ่มกระเป๋าตังค์ที่สองได้เลย สมมุติกระเป๋าตังค์ที่สองเราชื่อว่า my wallet ทูละกันนะครับ my wallet ทู อ่าก็พิมพ์แบบนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เราบันทึกรายรับรายจ่ายได้เลย เมื่อบันทึกเสร็จนะครับ ก็จะสามารถใช้เหมือนกับ My Wallet ได้เลยนะฮะ ก็คือเหมือนกับที่เราสร้างมาที่อันแรกนั่นแหละนะครับ พอเราบันทึกทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็ให้เราเนี่ยเลื่อนลงมาดูทางด้านล่างเลยนะฮะ ทางด้านล่างนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ Analytics เนาะว่าเราใช้เงินในเดือนนี้ไปกับอะไรมากที่สุดนั่นเองนะครับ ก็จะเรียงจากมากที่สุดจากซ้ายไปขวาสุดแล้วก็จะเรียงลำดับไปเรื่อยๆนะฮะว่าเราใช้เงินกับอะไรไปมากที่สุดนั่นเอง อันดับแรกเลยก็คือในส่วนของบิลแล้วก็สาธารณูปโภคนั่นเองนะครับ ตามมาด้วยค่าอาหารเนาะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ทีนี้ทางด้านล่างเนี่ยก็คือตลอดเวลาที่ผ่านมาเราใช้เงินกับอะไรไปมากที่สุดนะครับ ก็คือตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยทุกกระเป๋าตังค์เนี่ยเราใช้เงินกับอะไรไปมากที่สุดรวมทุกๆเดือนด้วยนะครับ เราก็จะเห็นข้อมูลที่แตกต่างกัน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรามีข้อมูลน้อยเกินไปนะครับ เลยเห็นข้อมูลเป็นประมาณนี้ มันอาจจะเหมือนกันนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีข้อมูลมากขึ้นในแต่ละเดือนเนี่ยมันก็จะมีข้อมูลที่แตกต่างกันนั่นเอง เลื่อนลงมาทางด้านล่างนะครับ เราก็จะเห็นในส่วนของ all data เนาะ ก็จะมีในส่วนของ all income นะครับ แล้วก็ all expense นะครับ ตรงนี้เนี่ย all income นะครับ เราสามารถที่จะคลิกเข้าไปแล้วก็ดูในส่วนของรายรับย้อนหลังได้นะครับ ว่าเรารับมาจากอะไรบ้างนั่นเองนะฮะ ก็จะมีในส่วนของเดือนให้เนาะว่า อันนี้เป็นเดือนแล้วก็ปีอะไรนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาย้อนดูรายรับได้จากตรงนี้ ก็รายจ่ายก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็สามารถที่จะย้อนกลับมาดูได้ตรง expense เลยนะครับ ว่าเราเนี่ยจ่ายเงินไปกับอะไรบ้างนั่นเอง ก็จะมีในส่วนของเดือนแล้วก็ปีนะครับ ระบุชัดเจนสามารถที่จะย้อนกลับมาดูได้หมดเลยนั่นเองนะฮะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะลบ wallet นะครับ ก็ให้เราเนี่ยย้อนกลับมาที่หน้าแรกนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เรามาเลือก wallet ที่เราต้องการลบได้เลย สมมุติว่าเราต้องการจะลบ wallet ตัวนี้นะครับ ก็ให้เราคลิกเข้าไป หลังจากนั้นนะครับ มันจะมีคำว่า archive ขึ้นมาตรงนี้ครับ ก็ให้เรานะครับมาติ๊กหลัง archive ได้เลย เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะลบ wallet ได้แล้วนะครับ ก็จะสังเกตเห็นนะครับว่า Analytics ข้างล่างเนี่ยก็จะไม่เห็นแล้วนะครับ ในส่วนของบิลสาธารณูปโภคก็จะเป็นศูนย์ ค่าอาหารเนี่ยก็จะเป็นศูนย์แล้วนั่นเองนะครับ ในส่วนของด้านล่างเนี่ยมันจะยังค้างอยู่ที่ ห้าร้อย กับ สองร้อยเก้าสิบเก้า ใช่ไหม ตรงนี้ไม่ต้องตกใจไปนะครับ มันอาจจะค้างได้ให้เรา refresh หน้านี้อีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากที่เรา refresh เรียบร้อยเนี่ยบิลสาธารณูปโภคกับค่าอาหารก็จะหายไปแล้วนะฮะเพราะว่าเราได้ลบในส่วนของ My Wallet ไปแล้วนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็จะไม่เห็นในส่วนของ Analytics แล้วนะครับ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยถูกลบไปกับ My Wallet ตัวแรกแล้วนั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะเรียกกลับมา เราก็กลับมาที่ในส่วนของ Archive ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ My Wallet นะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เราติ๊กออกนะครับ อ่า เพียงเท่านี้ในส่วนของ Analytics เนี่ยก็จะกลับมาแล้ว แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่เด้งมาใช่ไหมครับ ก็ให้เรา refresh อีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากที่ refresh เรียบร้อยนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยบิลสาธารณูปโภคค่าอาหารก็จะกลับมาแล้วนั่นเองนะฮะ อันนี้ก็คือในส่วนของฟังก์ชัน Archive ที่อยู่ในส่วนของ Wallet นั่นเองนะครับ
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีในการใช้ Template Budget Tracker เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นั่นเองนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจะใช้งาน Template ตัวนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ตรงด้านล่าง description ได้เลยนะครับ และถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปวิดีโอแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆจากช่อง Paul Kimmy ครับ